แล่นเรือไปบนกระแสคลื่นของความเกิดและความตาย ควง ถ้าครูพูดกับผู้ปฏิบัติงานแล้ว ครูก็อดที่จะพูดถึงปัญหาเรื่องความเป็นความตายไม่ได้ การทำงานรับใช้สังคมในสถานการณ์อย่างเวียดนามเดี๋ยวนี้ เราต้องเผชิญกับความตายอยู่เสมอ พี่น้องของเรากี่คนแล้วที่ได้อุทิศชีวิตไป รวมทั้งพี่น้องของเราที่ถูกลักพาตัวไปเมื่อเก้าปีที่แล้ว ขณะที่เราทำงานในดินแดนที่ลุกเป็นไฟ ขณะที่เราฝังศพทั้งเด็กและผู้ใหญ่ เราไม่อาจละเลยปัญหาเรื่องความตายได้เลย คนหนุ่มคนสาวพระและชีจำนวนมากได้ออกมาแล้ว เพื่อรับใช้เพื่อนมนุษย์ผู้ทุกข์ยากด้วยชีวิตทั้งชีวิต เขาเหล่านั้นมีสติระลึกอยู่เสมอว่าปัญหาสำคัญที่สุดในพุทธธรรมคือปัญหาความเป็นและความตาย เมื่อเราได้ประจักษ์แจ้งแก่ใจว่าความเป็นและความตายนั้นเป็นสองด้านของความจริงของชีวิต เราก็จะมีขวัญที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งทั้งสอง ตอนครูอายุ สิบเก้า ปี ครูได้รับมอบหมายให้เจริญสติพิจารณาซากศพ บำเพ็ญอสุภกรรมฐานในป่าช้า ตอนนั้นครูรู้สึกว่าเป็นเรื่องยากเย็นที่สุด ครูได้ต่อต้านการเจริญสติแบบนั้นด้วย ครูเคยคิดว่าการเจริญกรรมฐานแบบนั้นน่าจะเอาไว้ให้คนอายุมากสักหน่อย ราว สามสิบห้า หรือ สี่สิบ ปีจะเหมาะกว่า แต่ทว่านับตั้งแต่นั้นมาครูได้เห็นศพทหารหนุ่มมากมาย นอนเหยียดยาวไม่กระดุกกระดิกเป็นแถวๆ บางคนอายุเพียง สิบสาม สิบสี่ หรือ สิบห้า ปีเท่านั้น เขาเหล่านั้นยังไม่พร้อม ยังไม่ได้เตรียมตัวสำหรับความตายเลย และเดี๋ยวนี้ครูเห็นแล้วว่า ถ้าคนเราไม่รู้จักวิธีตาย เราก็จะไม่รู้จักวิธีมีชีวิตอยู่ด้วย เพราะว่าความตายก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อสองวันก่อน ควินฮัวบอกครูว่า ตามความคิดของเธอ คนอายุสักยี่สิบก็เจริญอสุภกรรมฐานได้แล้ว ควินฮัวพูดอย่างนี้ได้ เพราะเธอเองเพิ่งย่างเข้า ยี่สิบเอ็ด ปี เราจะต้องกล้ามองความตาย รู้เท่าทันและยอมรับมันเหมือนเรามองการยอมรับการมีชีวิต มหาสติปัฏฐานสูตรได้กล่าวถึงการบำเพ็ญอสุภกรรมฐานไว้ว่า จงพิจารณาการแตกสลายของร่างกาย ดูให้เห็นว่าร่างกายนั้นขึ้นอืดอย่างไร ค่อยๆกลายเป็นสีม่วง และหนอนได้มารุมไชกินอย่างไรจนเหลือแต่เนื้อแดงๆติดกระดูก พิจารณาจนถึงจุดที่เหลือแต่กระดูกขาวโพลน และค่อยๆเปลี่ยนสภาพกลายเป็นดิน เป็นฝุ่นไป ดำรงสติพิจารณาเช่นนี้ รู้ชัดว่าร่างกายของเราก็ต้องดำเนินไปตามขั้นตอนนั้นๆเหมือนกันทุกประการ พิจารณาซากศพ จนกระทั่งเธอเกิดความสงบและสันติขึ้น จนกระทั่งดวงจิตและหัวใจของเธอเบาและสงบสงัด และรอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าโดยวิธีนี้ เมื่อเธออยู่เหนือความขยะแขยงและความกลัว เธอก็จะมองเห็นชีวิตเป็นสิ่งมีค่าสูงสุด ทุกวินาทีที่ผ่านไปมีค่าควรแก่การมีชีวิตอยู่ และไม่ใช่เฉพาะชีวิตของเราเท่านั้นที่เราตระหนักว่ามีคุณค่าสูงสุด หากแต่รวมทั้งชีวิตของเพื่อนมนุษย์ทุกคน สรรพสัตว์ และเป็นความจริงทุกชนิด จากนั้นเราก็จะไม่หลงอีกต่อไปว่าการทำลายชีวิตผู้อื่นเพื่อความอยู่รอดของชีวิตของเรานั้นเป็นสิ่งจำเป็น เรามองเห็นว่าทั้งความเป็นและความตายนั้นต่างเป็นด้านสองด้านของชีวิต ถ้าขาดด้านใดด้านหนึ่งชีวิตก็ไม่มีอยู่ เหมือนเหรียญที่ต้องมีสองด้านจึงจะเป็นเหรียญ ต้องถึงจุดนี้เท่านั้นที่เราจะอยู่เหนือความเป็นและความตาย และรู้จักวิธีที่จะมีชีวิตอยู่ และวิธีที่จะตาย ในพระสูตรกล่าวถึงพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ซึ่งมองเห็นความเป็นจริงแห่งความเป็นเหตุเป็นปัจจัยของกันและกันของสรรพสิ่ง ซึ่งสามารถทำลายทัศนะอันคับแคบลงได้ว่า ท่านเหล่านั้นสามารถที่จะท่องเที่ยวไปในความเกิดและความตาย เสมือนบุคคลผู้แล่นเรือไปในกระแสคลื่นของความเกิดและความตาย โดยที่เรือไม่อาจจะถูกคลื่นซัดให้จมได้เลย ควง คนบางคนพูดว่า ถ้าเธอมองความเป็นจริงด้วยสายตาของชาวพุทธแล้วก็ เธอจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้าย แต่การคิดในแง่ดีหรือแง่ร้ายนั้นดูจะง่ายเกินไปที่จะเข้าใจถึงสัจธรรม ปัญหาอยู่ที่การมองความเป็นจริงตามที่มันเป็นต่างหาก ทัศนคติการมองโลกในแง่ร้ายนั้น ไม่อาจจะรังสรรค์เป็นรอยยิ้มอันสงบและแจ่มใส บนริมฝีปากของพระโพธิสัตว์ หรือผู้ที่มีดวงตาเห็นธรรมทั้งหลายได้